กรมส่งเสริมสหกรณ์ชูแนวคิดส่งความสุขส่งความห่วงใยจากใจสินค้าสหกรณ์ คัดสรรสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรรุ่นใหม่ ในโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน จัดลงกระเช้าของขวัญและตกแต่งสวยงาม ให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ในส่วนของสินค้าที่เรานำมาจัดกระเช้าในปีใหม่ ที่จะถึงนี้นะครับเราได้นำเอาสินค้าของสมาชิกของสหกรณ์ของตัวสหกรณ์เองนะครับรวมถึงกลุ่ม สตรีสหกรณ์หรือกลุ่มที่สังกัดสหกรณ์นะครับรวมถึงเกษตรกรแล้วก็โครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านที่ผลิตสินค้ามานะครับเรามาเราคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพโดยเน้นสินค้าเพื่อสุขภาพแล้วก็สินค้าที่ผ่านมาตรฐานนะครับมาจัดกระเช้าให้กับเพื่อจำหน่ายให้กับผู้บริโภครวมถึงผู้ที่สนใจนะครับเพราะว่าสินค้าเหล่านี้นะครับมันจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรรวมถึงสมาชิกสหกรณ์ด้วยครับ
สำหรับรูปแบบของกระเช้าสินค้าสหกรณ์ที่จะนำมาจำหน่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ได้คัดสรรสินค้าและผลิตภัณฑ์จากสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพของสหกรณ์ มาจัดตกแต่งลงกระเช้าของขวัญหลากหลายรูปแบบและหลายขนาด พร้อมห่อหุ้มด้วยผ้าขาวม้าและผ้าปาเต๊ะที่มีสีสันสวยงาม โดยจะคัดสรรเฉพาะสินค้าคุณภาพทั้งอุปโภคและบริโภค เน้นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพเป็นหลักค่ะ